สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงภัทรวิสากมลพันธ์ ชื่อเล่นชื่อมิกิ อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่ที่โรงเรียนสาธิตวลัยลงกรณ์ แล้วก็อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ นี่นะคะ อยู่ในโครงการยุวทูตน้อย หมอสะอาดค่ะ วันนี้จะมาแนะนำขวดกินจังนั่นเองค่ะ อย่างแรกที่เราต้องเตรียมเตรียมนั่นเองนะคะ ก็คือนี่ค่ะ ขวดเปล่า แล้วก็ซองขนมค่ะ พวกนี้นะคะก็คือขยะค่ะ ก็คือสิ่งที่เรากินในทุกๆวันนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ต้องจัดเก็บกับขยะค่ะ ไม่งั้นมันจะสกปรกแล้วก็รกนะคะ ด้วยวิธีใส่ในขวดกินจังนั่นเองค่ะ วิธีแรกนะคะ ก็คือเปิดฝาขวด ซึ่งซองขนมนี้นะคะ ก็เป็นขนมที่เรากินในทุกๆวันนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็ต้องหาวิธีจัดเก็บมันโดย นี่ค่ะ ใช้ขวดกินจังนั่นเองนะคะ วิธีแรกนั่นเองนะคะ ก็คือต้องล้างซองขนมที่เราจะจัดเก็บให้สะอาดนั่นเองค่ะ ซึ่งเวลาล้างนะคะ ขวดก็จำเป็นต้องล้างด้วย เพราะว่าถ้าในนี้มีน้ำนะคะ เราใส่ขนมซองขนมเข้าไป มันก็จะเกิดแบคทีเรียแล้วก็จะทำให้มันเละกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการพับซองขนมให้มันเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นเองค่ะ พับไปเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่เล็กที่สุดของมิกิแล้วนะคะ เราได้อย่างนี้นะคะ ก็เปิดฝาขวดค่ะ แล้วก็เอาขนมที่เราพับซองขนมนะคะ ใส่เข้าไปด้านในเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็พับทุกซองที่เรามีนะคะ ให้หมดแล้วก็ใส่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้ขวดกินจังแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย